สวัสดีครับ มื้อนี้พบกับผมอีกแล้วครับ แทบช็อกบาร์เบอร์ครับ มื้อนี้จะพาไปตัดผมนักเรียนครับ โดยที่นักเรียนนอนหลับอยู่นะครับ เด็กกำลังนอนหลับอยู่นะครับ ก่อนอื่นผมจะเอาฟันรองเบอร์ 2 นะครับ ไถผมย้อนขึ้นเลยนะครับ ไถผมย้อนขึ้นเลย ตามด้วยนะครับ ผมจะถอดฟันรองออกครับ ไถด้านข้างขึ้นก่อนครับ เปิดข้างขึ้นจนไปหาจอมขวัญเลยครับ จะตัดยากแน่นะครับ เพราะว่าเด็กน้อยกำลังหลับนะครับ โดยที่มีผู้ปกครองครับกำลังพยุงไว้ครับ จับไว้ อีกมือข้างหนึ่งนะครับ ผมจะประคองหัวเด็กไว้นะครับ แล้วก็ค่อยไถขึ้นนะครับ ค่อยไถขึ้น หลังจากนั้นนะครับ ผมข้างบน ผมจะเอาหวีใหญ่นะครับ หวีใหญ่ ซอยผมข้างบนออกนะครับ ซอยให้มันบาง ให้มันสั้นลงนะครับ แล้วก็ค่อยเก็บด้านข้างนำครับว่ามันเชื่อมกันหรือบ่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะใช้กรรไกรนะครับ ซอยผมข้างหน้าออกนะครับ ซอย ตัวไหนมันยาวเราก็ซอยออกนะครับ เอากรรไกรฟันปลาซอยออกนำครับบางเทื่อ แล้วก็ตามด้วยผมจะใช้ปัตตาเลี่ยนครับ ปัตตาเลี่ยนน้อยกันขอบนะครับ ตัดขนอ่อนออกนะครับ เสร็จแล้วครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไปแหน่เด้อครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะครับ แทบช็อกบาร์เบอร์ ขอบคุณครับ